ไปกับช่องต๊อดโฟล์คand the gang วันนี้ก็จะมาสอน โอ้ผมจะกล้องใกล้กันไปแล้ว ขยับนิดนึง โอเคมันท่านผู้ชมเห็นตรงนี้ไหม อ้าวไกลไปแล้ว โอเควันนี้ก็จะมาสอนท่าสเก็ตบอร์ดนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวสอนท่าแรก เนี่ยครับ อย่าลืมไปติดตามช่องพี่ผมด้วยนะครับ โอเค มา เดี๋ยวทำให้ดูอีกทีนึงครับ จะมีแค่สองท่าเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม เพราะไอ้ท่าสเก็ต ไม่ต้องพูดให้มากความ แป๊บนึงครับท่านผู้ชม มาท่าที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม กล้องก็ใกล้เกินไปแล้ว โอเคท่าแรก ให้ท่านผู้ชมฝึกแบบนี้ไปเรื่อยๆแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมจะทำแบบนี้ได้นะ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่ท่านะครับอย่าเข้าใจผิด นี่ครับแบบนี้นะครับ
นี่นะครับ นี่ ลองทำข้างซ้ายบ้าง
โอเค แต่ข้างนี้ผมทำไม่ค่อยได้แต่ผมทำเพื่อ แล้วนะครับขอใหม่นะครับ ครับผมไม่ค่อยมั่นคงเลยอ่ะ ถ้ามีคำหยาบหลุดออกไปขอโทษเลยครับท่านผู้ชม ปึ๊บ ปึ๊บโอเคเริ่มได้แล้วครับโอเค
ไอ้ตังมานี่ดิไอ้ตัง สองข้างเลยครับสองข้างเลย
โอเคแล้วขอไม่อยู่ไกลๆนะครับ
อืม
โอ้ยมือหัก เดี๋ยวไปท่าต่อไปกันเลยดีกว่า นี่ท่านี้มันเจ็บปวดเหลือเกิน โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ให้ท่านผู้ชมอ่ะ ทำแบบนี้ก็ได้นะครับหรือทำตามที่ผมหรือทำแบบนี้ทำตามที่ผมก็ได้นะครับ โอเคแต่ผมถนัดแบบนี้นะครับท่านผู้ชม หนึ่งสอง รถผ่านมา เดี๋ยวแป๊บนึงครับเดี๋ยวรถชน โอเค เมา เมา เนี่ยครับท่านผู้ชม ง่ายๆครับ โอเค ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับบ๊ายบาย